สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห <laughs> นี่มาเหยียบคลัตช์ช่วยครับ อ่ะเลิกงานแล้วครับตอนนี้อยู่กับเฮียบาส คนเดิมคนเก่าเขียงเนื้อสาย12ขวัญใจเขียงเนื้อ เขียงเนื้อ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 
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่สูตรใดปะ อ่ะ ไปเดินไกลเลยครับมาตั้งแต่นู้น
เดินมาตั้งแต่ไหน
ฮะ ย่างไก่ครับว่าบาท
มันย่างไก่
เออ มันย่างไก่โพด นี่ครับบอกให้มาก่อนแมคโครมาก่อนแมคโคร โอ้
เอาเห็นแค่ลิงอยู่
เอาเคลิงอยู่บ่
ไม่ได้
พลาดเลยวะ
ค่าเก็บค่า โอ้ผู้จัดการมาแล้ว
ผู้จัดการมาแล้ว โอ้ผู้จัดการ มาแต่ไสวะ มาจากกรุงเทพบ่
มาแต่ไสอีก
<laughs> โอ้เขาเป่ากงเป่ากองกันแล้วเว้ย
บอกด้วยว่า ดูรถไถเราอ่ะดูสภาพไม่ได้เลย
เบิ่งสภาพรถไถดูไม่ได้เลยครับ เพราะไม่ให้ดู
ก็ดูเหมือนเดิม
เฮ้ยขับซ่าแท้แล้ว
รถราคาเป็นล้านครับเลยครับ
โอ้ยรถราคาเป็นล้านเนาะครับได้สำนึก สูตรใดวะ เดี๋ยวกับ FC มาด่ามาอีกละคันแค่นี้มันไม่ถึงล้านหรอก ซ่อมๆไปกับแปะแปะล้านคือกันนี่กันนี่ เลิกงาน ก็ เป่ากรงเป่ากรอง
เออครับสองคน
นี่ขับรถไถสองคนเนาะ สูตรได้ล่ะ พุ่น วัยรุ่น เออวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
ว้าย โอ้ครับ ขาด
อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ โอ้ฝุ่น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  กลับบ้าน
ขาด เย็บเย็บเย็บไม่เออ
บ้านเอารถออกเขาจะ โอ้ มาจากกรุงเทพแล้วบ่ครับ นะ เรียบ เสียเซ็กไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดครับ
ซื้อเบียร์ก่อนดิ
ฮะเดี๋ยวให้ออกบ้านไปซื้อ
ซื้อเบียร์ได้ไหม
กลับบ้านก่อน ไปกลับบ้านโอ้ย
ว้าลืมมาแมสมาว่ะแต่ขี้เกียจเดิน
เป็นเวลากลับบ้านของเรา เป็นไงได้กี่เที่ยววะ แซงเอาแซงเอาเลยเนาะ โอ้
ขี่ได้18แต่ตัวหายไปหนึ่งว่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มานับตัวได้17เองแสดงว่าตาลืมให้นั่นเอง
อ้าวแล้วมึงทำไมไม่ดูอะว่าแกให้หรือไม่ให้อ่ะ
ก็แกชอบไปยืนอยู่ข้างหลังปุ๊บพอเราก้มขี่ปุ๊บแกก็ชอบเดินมา
ใช่อ่ะ
มาชอบจะโดนช่วงนี้เลย
ไม่ตอนต้องเราต้อง อันนั้นก่อน
จอดรอแล้วแล้วก็ทวงแล้วแกว่าแกใส่แล้ว
ต้องรอ หนู ต้องดูดีๆเลยเนาะ
แต่เราไม่ เห็นหนู มันต้องจดของเราด้วยดูของแกด้วย
แล้วมันขาดงี้ทำไง แกขาดเข้า
พี่จูบอกว่าเดี๋ยวเราดูตาก่อน ถ้า เอารถไว้ก่อนแต่ถ้าเขาแก่เกินก็เราก็เพิ่มของเราไป เพิ่มของข้างเคียวไป
ได้ปะ
ทำไมมันไม่ขี่รถผู้จัดการวะ
เฮ้ย
รัดอ่ะ
ไม่ได้
มันจะเอาของมายังไงคนเดียว
ก็นั่นแหละ
ขี่วิบาก
<laughs> มันจะของมายังไง มันไม่มีตะกร้าแล้วก็อะไรนะ
อ๋อหาโทรศัพท์ตรงไหนวะ
อะไร
หาโทรศัพท์
เป็นไรตู
ซื้อซิมวะ
เปลี่ยนซิมคุยกับเมียหน่อยอีกแล้ว
โอ้ มันรัก
อ๋อไม่ใช่ปะ
เอามาไว้
ไปทำไมซิมเก่ามันเป็นไร
ซิม อ๋อ ซิมเก่าก็เน็ตอีกเครื่องหนึ่งแล้วจะไปซื้อซิมเน็ตอีกเครื่องหนึ่ง
อ้าวมีใส่โทรศัพท์สองเครื่อง
ไปเอา iPhone มาเปิดอะไรไงมาเปิดเพลง
เอ๋ก็ใช้ iPhone
แล้วก็ไลฟ์สด TikTok วัยรุ่น
เอ๋
TikTok
ยืนไลฟ์สดใน TikTok นะ
อ๋อได้ตังค์หนู
YouTube มีทำไมมึงไม่ทับตู่
มีคนไลฟ์มีคนส่งของขวัญให้เรา
ฮะ ฮะทำไม YouTube มีมึงทำไมไม่ลงคลิปจ้ะไม่ไลฟ์สดใน YouTube จ้ะ
ไลฟ์สดอะไรซื้อเปิดเพลงไม่ได้เหรอ
อันนึง โว้ยไปห้างออกบาทโว้ย บ้า เอ้ยลมโครมด้วยอย่า
ไอ้เหมือน
เดินไปละ
ดูข้างหลังเหมือนขี้เมาเลย
<laughs>
ถ้าไม่รู้จักนี่ดูข้างหลังขับรถเหมือนเขี้ยวเลย
เออ
บอกวันนี้ใส่ปลัดเขาไปเที่ยวหนึ่งอ่ะ
วันนี้มึงแซงเขากี่เที่ยวสารภาพมาเดี๋ยวนี้
แซงนะ
เออ
แซงไอ้เซ็กคาเดินหนึ่งเที่ยว
นี่นี่เออถนนดำเลย กู <laughs> นั่งรถบอกแซงกูเห็นเปรตอ้าวหิ้งเอาอีกแล้ว
โอ้ถ้
แล้วมาจอดตรงนี้กรึบเมีย
า
ฮะ
คัดไม่ลื่นนี่เซ็กโดนนานแล้ว
อืมอันนี้เก็บไว้นานเก็บกดไว้นานแล้วบ่
โอ้มันกดไม่ได้ถ้ากดนี่ได้ยินเสียง รถเปล่าใช่
เออ
กดเซงมันต้องค่อยๆกดต้องดูระยะห่างดีๆ
มีการกดเซงต้องค่อยๆกด
เอาก็คัดมันลื่นเนาะ
ใช่อ่ะ
เหยียบไปมันก็ เหมือนมึงขับรถเนี่ยขับรถนี่ไม่ปล่อยคลัตช์อ่ะ
อืม
ขับรถวิบากไม่ปล่อยคลัตช์อ่ะ มันจะเป็นสไตล์นี่แหละ
สีหิงสายเซงนะ ไอ้โจ๊กนี่
พี่เดก็จอดเป่ากองโดนเซงอีก
เออ เออ
ก็เป่าอะไรเป่าไปอย่างเงี้ย
วันนี้มึงได้เยอะสุดใช่ไหมนี่
งงวิ่งแต่เช้าไปนิดได้ตั้ง16
อืม
เนี่ยเครียดเลยเนี่ย
เออมึงวิ่งก่อนตั้งสองเที่ยวไม่ใช่ปะ
เออ
เออ มึงอะจดเที่ยวผิดหรือเปล่าไม่ได้ตั๋วเปล่า แล่นก้อนเขาตั้งสองเที่ยว
ไม่จำได้หมดนะเทตรงไหน
แล้วที่มึงน่าจะได้18เที่ยวไม่ก็
ไอ้ตรงที่ชนปลาดเนี่ยเลย
จนประหลาดไหนวะ
ชนหลังคาบ้านเลยเนาะ
วันนี้นะ
เออ
เออมึงไปชนทำไม
ชนไปโดนประมาณ2เลย
แล้วหลังคาบ้านเขาเป็นไงไหม
ตรึบเลย
หนูแล้วเขาเอาว่าไง
เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันมองไม่เห็นเนาะแดดก็ส่อง
อ่า โน
ไอ้กิ่งมะพร้าวก็มาตีกระจกอีก
เออ
แล้วเลยในหน้าก็ไปยืนใต้ปลาตรงนั้นเลย
อืม
ใครก็จะไปมองเห็นเนาะ
เออ
มองเห็นแต่กิ่งเห็นแต่ อย่างไกลเนาะตูดรถ
เออตอน 5 โมงนะ
เออ
เร็วเลยยิง
เอ๊ะตอน4 โมง
4 โมง
มันจะเป็นไม้ไผ่ที่ออกมาอย่างนี้
เออ เออ
อ้าวก็เราก็เล็งไม้ไผ่แล้วก็ไม่รู้ว่าไม้ไผ่อยู่ตรงไหนเนาะ
เออ เออชนหลังคาบ้านเขาเลย
ชน
แล้วตะตุงรู้ยัง
ไม่รู้
ทำไมมึงไม่บอกตะตุงอ่ะ
ไหน
มึงอ่ะ
บอกทำไมกันอื่นไม่เอาอะไรเนาะ
เออก็นั่นแหละเพื่อเขาเอา
ไม่ก็อื่นถ้าเข้าไปเทเองเนาะแคบก็แคบ ดิ้นนิดหนึ่งไม่ได้เลย
ใช่ปะ
ดิ้นปุ๊บเพลาะเลย
โอ้
ว่าจะไม่เข้าแล้วตอนแรก คิดว่าถอยเข้าไปปุ๊บเทเลยเข้าไปข้างใน
เร็ว
ซ้ายก็โอ่งขวาก็หลังคานู่น
เออ
นี่ไม่โดนโอ่งโอ่งเอง โอ่งมังกรด้วย
เอาคันเขาไอ้ซ่อมหลังคามึงก็จะบ่แพงกว่าโอ่งบ่
โอ้ซ่อม มันไม่ถึงตัดมาศอกหนึ่งแล้ว
เอ๋ <laughs> ใช่อ่ะมันกระตรึบเยอะไหม
ไม่เยอะประมาณศอกหนึ่ง
ดีมันซอกนึงเลย
แล้วก็ศอกหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กว้างด้วย
<laughs> ฮะ ใช่อ่ะ
ไม่ได้ประมาณ นี้เลย
ใช่อ่ะ
ประมาณสี่เหลี่ยมพื้นผ้า นี่ประมาณอาทิตย์เลยนี่แหละ
อ๋อ หกห้านี่ ครับจนเป็นคุ้ยเหรอ ไงจนเป็นคุ้ยเหรอ
ถ้ามึงสงสัยไปทางหลังอ่ะ
อื
มันมองไม่เห็นจริงๆเออมันติดหมดเลย
ม ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ขวาต้นไม้ต้นอันนั้นอ่ะ
เออ แดดมันส่องได้มั้งเนาะ
ต้นมะพร้าวแล้วแดดก็ส่องตาอีก
ส่องกระจก
มันส่องตาไม่ส่องกระจก
อืม เสียฮีโดนไปหนึ่งดอก
ชนกู มันมองไม่เห็นเลย ในหน้าก็ชอบไปยืนแต่ในใต้ร่มไหม
แล้วในหน้าก่อนจะชนในหน้าไม่บอกบ่ เออหลังคาหลังคาบอกมี
มันไม่ยินเสียงหรอ
อ๋อ
เสียงแกเสียงน้อย
ยิงหลังคาเด้อ ระวัง
แล้วขนาดถามแกใกล้ๆยังต้องถามซ้ำอีกรอบหนึ่งว่ากี่เที่ยวจ้ะ
ใช่ป่ะอ๋อ
กี่เที่ยว
เออ
ไม่ได้ถามซ้ำอ่ะ
เออมันเป็น
เธอได้กินอะไรวะ
มึงอาจจะกินอะไร
มึงไม่กินไหม
ไม่กิน
กูกินไก่เหมือนเดิมเลย
เออ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ <laughs> โดนไปหนึ่งดอกเสียฮี ไป